สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหว นะครับว่ากองทัพของยูเครนนั้นเนี่ยได้มีการให้ข้อมูลผ่านทาง Facebook นะครับระบุบอกว่ากองทัพยูเครนโจมตีเรือยกพลของกองทัพรัสเซียได้ใกล้กับเมืองเบอร์เดียนเมืองท่าทางตอนใต้ของประเทศยูเครนนะครับ ในโพสต์ดังกล่าวของกองทัพเรือยูเครนระบุว่าเรือออสเรือลำเลียงพลของกองทัพเรือรัสเซียถูกโจมตีและก็มีไฟลุกไหม้ขึ้นในทะเลอาชอฟในช่วงเช้าของวันที่ 24 มีนาคม 2565 โดยโพสต์ดังกล่าวระบุบอกว่าเรือลำเลียงพลออสขนาดใหญ่ของกองเรือทะเลดำรัสเซียนั้นถูกทำลายลงที่ท่าเรือเบอร์เดียนที่รัสเซียยึดครองอยู่โดยการโจมตีดังกล่าวส่งผลให้เรือรบรัสเซียจมลง1ลำและเกิดไฟไหม้ขึ้นอีก2ลำนอกจากนั้นยังสามารถโจมตีคลังอาวุธและคลังน้ำมันได้อีกด้วย ทั้งนี้สื่อมวลชนนั้นระบุนะครับยังไม่สามารถยืนยันข้อมูลดังกล่าวได้จากแหล่งข่าวอื่นขณะที่รัสเซียนั้นยึดเมืองเบอร์เดียนเมืองท่าทางตอนใต้ของยูเครนที่ตั้งอยู่ระหว่างแคว้นไครเมียและก็เมืองมาริอูโปเอาไว้ได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆของการเข้าปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยครับในทางตะวันออกของยูเครน นายกเทศมนตรีเมืองลูฮานนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นนะครับที่เมืองลูฮานก็เลยทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อย4รายและก็บาดเจ็บอีก6รายด้วยกัน ทางด้านเซอร์เกย์ไกไดก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับบอกว่าเหยื่อจำนวนนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นเด็กด้วยแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่รัสเซียนั้นใช้ระเบิดฟอสฟอรัสถล่มหมู่บ้านบูบิสเนียนอกจากนี้ยังได้ระบุนะครับบอกว่าพวกรัสเซียนั้นกำลังลำบากพวกเขาไม่อาจรุกคืบไปมากกว่านี้นั่นคือสาเหตุที่รัสเซียเริ่มใช้อาวุธหนักนอกจากนี้เขายังบอกว่ารัสเซียได้ถล่มเมืองซิลิคานและก็เมืองโนโวรูเครสทางตะวันตกเฉียงเหนือของแคว้นลูฮานอีกด้วยโดยไม่มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพียงแค่บอกในรายละเอียดว่า เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ในช่วงกลางคืนของวันที่ 23 มีนาคม 2565 แล้วก็นั่นแหละครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ สถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นใน ยูเครนนั้นเนี่ยครับต้องบอกว่าเวลานี้สถานการณ์ยังคงมีความรุนแรงส่วนเรื่องของการเจรจานั้นก็ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรสถานการณ์แบบนี้ก็ยังจะทำให้ลากยาวแล้วก็ส่งผลกระทบเนี่ยนะครับต่อประชาชนคนยูเครนเป็นจำนวนมากซึ่งเวลานี้ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนหนีข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นจำนวนมากครับ